จงกำจัดศัตรูที่กล้าคุกคามความสงบสุขของเราให้สิ้นซากซะเพื่อโรงเรียนอันเป็นที่รักของเรา ตอนนี้เธอเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของสถาบันอันแสนพิเศษของฉันแล้ว
ฉันรู้ว่าเราต้องฆ่ากันในเร็วนี้นะ นี่มันฝันร้ายจริงๆ จินตนาการว่าฉัน Amemiya Darumi ใช้ชีวิตในโรงเรียนธรรมดาที่สนุกสนานสิ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผม Aosuki Eito ครับ ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาด้วยนะครับ ผมจะชดเชยเวลาที่เสียไปให้ เวลาที่ทุกคนวางใจผม ผมก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมามากเลยล่ะครับ
ฉันจะปกป้องน้องสาวของผม เธอเหมือนดั่งเพชรที่ส่องแสงนำทางและทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอร้องนะคะพี่
ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องน้องสาวของฉัน ถึงแม้ฉันจะใช้วิธีที่สกปรกแค่ไหนก็ตาม
โธ่พอสักทีเถอะค่ะ
นั่นแหละคือวิธีของผู้หญิงในการจะสังหารเหยื่อยังไงล่ะ จงหลบไปซะเพราะท่านโอซุซุกิผู้แข็งแกร่งมาแล้วยังไงล่ะ
พวกเราทุกคนก็ล้วนอยากจะกลับบ้าน พวกเราก็ต่างมีคนที่รอเรากลับจากความโกลาหลนี้อยู่